สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ชาจะมาทำอะไรคะ
ทำกับข้าวค่ะ
โอ้วันนี้พี่ชาจะมาทำกับข้าวเหรอคะ อะไรเอ่ย
เอากับข้าวปลาค่ะ
อ้าว อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่คือปลาค่ะ
ปลา อันนี้คืออะไรคะ
นี่คืออะไร
คืออะไรคะ ใช่ผักไหม เครื่อง เครื่องของเรานะคะ
ต้องตามพี่เหรอค่ะ
ต้องทำอะไรคะ ก่อนอื่น
เติมน้ำ
อ่ะเติมลงไปเลย ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่นี้
ใส่อะไรเขาเรียกอะไรคะ
เขาเรียก
ต้น เอ้ย หัวหอมแดง หอมแดง
แดง
อ่ะหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่ง ใส่ใส่นี้ก่อน ใส่ตะไคร้ก่อน ใส่ลงไปอีก ใส่ให้หมดเลย ใส่ตะไคร้ให้หมดเลย อ่ะค่ะ ใส่ข่าลงไปด้วย ใส่อะไรอีกนะคะ
ใส่ค่ะ
ใส่ ฮะ
ใส่ราคาค่ะ
ใส่ตะไคร้ <laughs> ไม่ใช่ใส่ตะขา อ่ะพูด
ใส่ค่ะค่ะ
อ่ะเอาไปใส่ให้หมดเลยลูก อืม
ใส่หอมแดงค่ะ
ใส่อะไรนะคะ ใส่อะไรนะคะ
ใส่หอมแดงค่ะ
โอ้
อืมมาเจอแล้ว
เดือดแล้ว ต่อไปใส่อะไรคะ
จะไปใส่ปลา
เบาๆ
ว้า
เวลาใส่ปลาลงไปเราจะไม่คนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคาว
ข้าว
ไม่คน
หางวัว เจ้าหอยงงงะหูตางหางคน ให้มันเดือดค่ะ
อะไรนะคะ
ให้มันเดือดค่ะ
โอ้เราให้มันเดือด
ต่อไปใส่น้ำปลาร้าค่ะ
อ่า ใส่เลยค่ะ ยกใส่เลย เลย
รีบลงไปค่ะ
เป็นไรคะ หอมไหมคะ หอมไหมคะ หอมมากไหม
มากมากค่ะ สุดท้ายเราใส่ปากค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ให้โดนตะ หม้อนะคะลูกใส่ให้โดนหม้อค่ะโอ้โห อ่าตอนนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้เราเราต้องปิดไฟค่ะ
ปิดไฟเสร็จแล
ให้นัก้เก็บ
ว
ให้นักเก็บกินด้วยค่ะ
ไหนดูสิ ได้ค่ะ
นักเก็บชอบกินไหม
เยี่ยม
นักเก็บชอบกินไหม
ต้องถามน้องแก้วค่ะเยี่ยมเยี่ยมไหมคะวันนี้เยี่ยมไหมคะ
นักเก็บชอบกินไหมคะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมก่อน
เยี่ยม
มองกล้องด้วย นี่เยี่ยมด้วย
เยี่ยม
จบยังคะเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
บ๊ายค่ะ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยจุ๊บจุ๊บ เออ